ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
เราต้องคุยกัน
มาสิ ผมอยู่แถวบ้านคุณเนี่ยแหละ
คุณทำอะไรโซโกะ คุณทำอะไร
ผมทำอะไรผิดอะ ทำไมคุณถึงได้บล็อกผม ไม่โทรกลับ ไม่ติดต่อไม่อะไรเลย คุณเบื่อผมแล้วใช่ไหม ไหนคุณบอกว่าคุณจะเลือกผมไง
ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไง คุณไปแสดงตัวแบบนั้น คิดหรือเปล่าว่าปานจะลำบากอะ
เขายังไม่รู้จริงๆอะ ว่าเมียของเขากำลังนอกใจเขาอยู่อะ
อย่าพูดแบบนี้นะ
หรือมันไม่จริง นี่มันไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าผมกับคุณเอากันมาเป็นปีแล้วอะ
นี่โซโกะ หยุดนะ ปานไม่อยากจะพูดกับคุณตรงนี้หรอกนะ แต่สิ่งที่คุณทำ มันทำให้ปานต้องพูดตอนนี้แหละ
ปาน ไม่ ปานไม่ไม่ไม่ ไม่นะปาน ไม่ ปาน
เราเลิกกันโซโกะ เลิกกัน
ปานเดี๋ยวปานผมขอร้องเลย ปานคือผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณน่ะปานผมขอร้องเลยนะปาน
ปล่อย
ปาน
ปล่อย
ปาน
อยู่ไม่ได้ก็ตายไปซะโซโกะ
ปาน ปาน ปาน
เขาอ้อนวอนให้ปานกลับไปเจอเขาอีกครั้งเพื่อบอกลา แล้วเขาจะไม่มายุ่งกับปานอีก ปานก็ไม่ทันได้เฉลียวใจอะไร เลยตอบตกลงไปเพื่อให้เรื่องมันจบๆ เขาบอกว่าไปถึงแล้วให้โทรบอก เขาจะลงมาหาเอง ปานก็โทร
โซโกะ อยู่ไหนคะ ปานมาถึงแล้วนะ
มารอหน้าตึกสิ
โอเคค่ะ รีบลงมานะคะปานมีธุระ
เดี๋ยวจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอยากให้คุณอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยมากกว่า
ถามจริง
ผมแค่จะบอกคุณว่า คุณมาที่นี่ได้เสมอเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเบื่อ จะเหงาจะอะไรก็ได้ คุณมาที่นี่ได้ตลอดเวลาเลย
โซโกะ ปานไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะ ปานแค่คิดว่า เราสองคนนึกเหมือนกัน ปานรู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะ
แต่ผมไม่ได้แค่รู้สึกดีอ่ะ ผมรักคุณนะ เขายังไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าเมียของเขากำลังนอกใจเขาอยู่อะ
อย่าพูดแบบนี้นะ
หรือมันไม่จริง นี่มันไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าผมกับคุณเอากันมาเป็นปีแล้วอะ
นี่โซโกะ หยุดนะ ปานไม่อยากจะพูดกับคุณตรงนี้หรอกนะ แต่สิ่งที่คุณทำ มันทำให้ปานต้องพูดตอนนี้แหละ
ปาน ไม่ ปานไม่ ไม่นะ ปาน
เราเลิกกันโซโกะ เลิกกัน
ปานเดี๋ยวปานผมขอร้องเลยผมปานคือผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณน่ะปานผมขอร้องเลยนะปาน
ปล่อย
ปาน
ปล่อย
ปาน
อยู่ไม่ได้ก็ตายไปซะโซโกะ
คุณรู้จักกับผู้ตายไหมครับ
โชคดีที่มีคนเห็นเหตุการณ์
รู้จักกันนานไหม
เห็นว่าปานเพิ่งมา แต่ด้วยเบอร์ปานเป็นเบอร์สุดท้ายที่โทรหา
โซโกะ
ยังไงปานก็ต้องไปให้ปากคำที่โรงพัก
คุณอยู่ในที่เกิดเหตุไหมครับ
โชคดีอีกอย่างที่สามีไปต่างประเทศหลายวัน กว่าจะกลับมาเรื่องก็คงเงียบไปแล้ว ครอบครัวโซโกะที่ญี่ปุ่นเขาก็ไม่เอาความอะไร
บ้านคุณชยานนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พัสดุมาส่งครับ
ยิ่งกอดยิ่งเหงามันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ